สวัสดีครับ ช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับ นี่คือช่องแบ่งกันเก็บ ครับผมคลิปนี้อาจจะมาค่ำๆหน่อยเนาะนะครับผมเพราะว่าติดลมจาก คลิปที่แล้วเนาะนะครับผมแต่คง ไม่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 นานเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะพูดให้เร็วๆนะนะครับผมเพื่อความเข้าใจเพราะว่าจริงๆแล้วคลิปเนี้ยองค์เนี้ยพระองค์เนี้ยเนี่ยนะครับผมผมเชื่อว่าคนรู้จักน้อยนะครับแต่ถ้ารู้จักเมื่อไหร่แล้วหรือได้ขึ้นคอเมื่อไหร่แล้วเราก็ต้องบอกว่าโอ้โหต่อไปต้องบอกว่าเออดีนะเราซื้อก่อนเราเก็บก่อนอะไรอย่างนี้นะครับผมนะครับเพราะว่าพุทธคุณแรงเหมือนกันครับพระองค์นี้นะครับผม โดยเฉพาะว่า เป็นหนึ่งในพระที่ผสมผงเก่าของชุดเบญจภาคีเออนะครับเป็นหนึ่งใน ผสมผงเป็นเบญจนะครับชุดเบญจนะครับก็คือพระผงสุพรรณนะครับแน่นอนครับองค์นี้ก็คือพระผงสุพรรณ เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดก่อนเดี๋ยวจะลืมนะนะครับผมพระองค์นี้นะครับผมมีขนาดความกว้างอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับผมและความสูงอยู่ที่ประมาณสามเซนติเมตรบวกลบอย่างละมิลนะครับเอาเผื่อๆไว้หน่อยนะ ที่ผมกล้าๆไม่ไม่ผมกล้าๆที่ผมพูดกล้าพูดว่าคนรู้จักน้อยเพราะอะไรครับเพราะว่าพระองค์นี้เนี่ยนะครับผม เฉพาะหรือเปล่านะครับผมแต่ก็อาจจะไม่เฉพาะก็ได้นะแล้วผมเดี๋ยวจะหาไปบูลลี่หรือว่าจะไปดูถูกเขาก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าคนเล่นพระเยอะมากแล้วเก่งพระก็เยอะมากนะครับพระองค์นี้ถ้าคนรู้ก็รู้เลยถ้าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้เลยเพราะว่าเป็นพระสายสุพรรณแน่นอนนะครับไม่ใช่หลวงปู่ดีวัดพระลูกนะครับไม่ใช่หลวงพ่อถินวัดป่าเลไลไม่ใช่หลวงปู่ดีวัดพระลูก แต่อยู่ที่สุพรรณนะครับวัดนะครับวัดพระศรีมหาธาตุนะครับผมเรียกว่าวัดพระธาตุนะครับเขาเรียกกันว่าวัดพระธาตุนะครับผมแน่นอนครับพระองค์นี้คือพระพิมพ์ผงสุพรรณนะครับนะครับเป็นเนื้อดินนะครับผมและองค์นี้สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายมาหน่อยนะครับขยายมาหน่อยเออขยายมาหน่อยนะครับจะได้เห็นขนาดนะครับความสวยนะครับซึ่งเก็บมาแบบไม่ได้ใช้นะครับ องค์เนี้ยตอนนั้นไปซื้อมาก็เขาเล่าว่าเขาเล่าว่าเขาเล่าให้ฟังอีกนะครับว่า องค์นี้คือแหมเดี๋ยวจะหาว่าอย่างงี้เมื่อไหร่จะบอก <laughs> ครับผมองค์นี้เดี๋ยวขออนุญาตบอกไปก่อนว่าพระของใครนะครับผม พระองค์นี้เป็นของหลวงพ่อยุทธนะครับ หลวงพ่อยุทธวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีหรือบางคนเรียกสั้นๆว่าวัดพระธาตุนะครับเป็นของหลวงพ่อยุทธวัดพระธาตุนะครับผมนะครับ ซึ่งหลวงพ่อยุทธเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกกันหลวงพ่อหยุดนะครับเขาเรียกกันว่าหลวงพ่อหยุดนะครับ นะครับไม่รู้ว่าชื่อนามเดิมของของของท่านจะเป็นสายหยุดหรือเปล่าเนาะนะครับผมชื่อว่าหยุดนะครับผมจะเรียกท่านว่าหลวงพ่อหยุดนะครับแล้วการต่อมา ในปี ต่อต่อมาแหละเอาไปเอาแล้วว่าสังปี สองพันห้าร้อย หรือเปล่านะเพี้ยนไปนะก็เลยกลายเป็นเรียกกันไปว่ายุทธจนในปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลยเรียกพระองค์นี้ว่านะครับพระของท่านหลวงพ่อยุทธนะครับวัดพระธาตุหรือวัดพระศรีมหาธาตุเออนะครับลองเข้าไปหาข้อมูลดูนะครับลองเข้าไปหาข้อมูลใน Google Wikipedia หรือ Google ดูได้เลยนะครับผมนะครับ องค์เนี้ยตอนนั้นซื้อมาก็เพราะคำบอกเล่าด้วยแล้วก็ ก็อาจจะเป็นจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าต่อไปจะแพงมากนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะรู้เฉพาะคนในพื้นที่หรือเปล่านะครับเพราะว่าองค์เนี้ย เรียนเชิญสายตรงเลยก็ได้นะครับผมสายตรงหรือว่าท่านที่เป็นคนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ต้องขอเรียนเชิญท่านที่เล่นสายสุพรรณเลยผมว่าน่าจะรู้ดีนะครับผมสายสุพรรณถ้ารู้ลึกๆจริงๆแล้วต้องรู้จักหลวงพ่อหยุดครับต้องรู้จักหลวงพ่อหยุดหรือหลวงพ่อหยุดองค์นี้รูปนี้นะครับผมพระองค์นี้สร้างเมื่อไหร่พระองค์นี้สร้างไว้เมื่อปีพศมันมีสองรายงานไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าสร้างเมื่อปีสองสี่หกศูนย์นะครับสร้างปีสองสี่หกศูนย์ไปกระทั่งปีสองสี่เจ็ดห้า หรือเจ็ดสองเจ็ดห้าประมาณนี้ บางคนบอกว่านะครับบางคนบอกว่าสร้างไว้ปีเจ็ดสิบถึงปีถึงปีประมาณแปดห้าเออบางรายงานนะบอกว่าสร้างตั้งแต่ปีเจ็ดสิบถึงปีแปดห้าทีนี้มันมีรายงาน อีกรายงานหนึ่งก็ลงรายละเอียดไว้ว่าพระชุดนี้นะครับผมหลวงพ่อหยุดหรือหลวงพ่อยุทธท่านสร้างเนี่ยนะครับผมยังมีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำมาร่วมสร้างด้วยเออนะครับแสดงว่าให้ถ้าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำมาร่วมสร้างด้วยให้ผมเดานะ ผมอนุมานว่าถ้ามีหลวงพ่อสดมา วัดปากน้ำมาร่วมสร้าง ด้วยแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ไม่เกินปีเจ็ดสิบ นะครับน่าจะอยู่ปีประมาณเจ็ดสิบหรือเจ็ดกว่าๆแปดกว่าๆเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อสดดังมากนะครับลองกลับไปดูประวัติหรือว่าใน Google Wikipedia ก็ได้นะครับพระที่ดังในปีเจ็ดสิบ แปดสิบมีใครบ้างเก้าสิบถึงกระทั่งเก้าสิบเนี่ยดังกำลังโด่งดังมากๆก็มีหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อสด นะครับวัดปากน้ำอย่างเงี้ยเป็นต้นทีนี้ผมก็เลยอนุมานว่าน่าจะนะครับน่าจะเป็นปีสองสี่เจ็ดศูนย์ไปถึงปีสองสี่แปดห้านะครับอันนี้คือผมอนุมานทีนี้ทำไมเขาถึงบอกว่าสร้างเมื่ออ่าอีกรายงานหนึ่งทำไมถึงบอกว่าสร้างเมื่อปีหกสิบแล้วมีการไปลงกูก็มีนะครับผมก็เพราะอะไรครับก็เพราะว่า อ่า มีการขุดพบ พระผงสุพรรณเมื่อปีประมาณห้ากว่า ห้ากว่าห้าเจ็ดห้าแปดไม่เกินไม่เกินหกสิบนะครับผมนะครับจากนั้นมาครับนะครับที่สุพรรณบุรีนะพระผงสุพรรณเนี่ยนะครับผมนะครับมีการแตกกลุ่ม นะครับครั้งแรกเลยนะครับเมื่อปีห้ากว่านะครับตามรายงานที่เขาว่านะผมอ่านตามรายงานเขานะครับผมนะครับ แล้วทางหลวงพ่อยุทธหรือหลวงพ่อหยุดแห่งวัดพระศรีมหาธาตุนะครับหรือว่าวัดพระธาตุนี้ ก็ได้นำเศษแตกหักนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วรวบรวมไว้ก่อนหน้านั้นแล้วก็คือว่ามีการรวบรวมพระผงที่แตกหักเนื้อดินสายสุพรรณทั้งหมดอยู่ในมืออยู่แล้วอยู่ที่วัดอยู่ในมือท่านอยู่แล้วนะครับ แล้วพอดีพระผงสุพรรณแตกกุนะครับ แล้วก็มีเศษหักเศษอะไรเนี่ยที่ไปไปขุดเจอกันอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเศษท่านก็เลยนำเศษผงสุพรรณนะครับ นะครับ แล้วมาสร้างเป็นพิมพ์ของผงสุพรรณที่แตกกรุเลยเพราะตอนนั้นท่านรวบรวบรวมไว้พระเนื้อดินสายสายสุพรรณบุรีเยอะมากก็ไม่รู้จะจะจะ จะจะจะมาทำเป็นพระอะไรใช่ไหมครับ พอพระผงสุพรรณแตกกู่ปุ๊บเออท่านก็เลยนึกขึ้นมาได้เอองั้นก็ทำเป็นผงสุพรรณไปเลยนะครับแล้วก็เอามารวมรวมทั้งผงต่างๆยุคเก่าๆในสมัยนั้นนะสมัยปีปีห้ากว่าหกกว่าเจ็ดกว่าไม่เกินเนี้ย นะครับแล้วก็เอามารวมผสมอยู่ในชุดนี้อยู่ในพระผงสุพรรณองค์ที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี้ท่านสังเกตดีๆนะพระชุดนี้นะจะไม่เหมือนผงสุพรรณทั่วๆไปถ้าคนเป็นปุ๊บนะจะรู้เลยนะครับดูที่ฐานฐานตรงนี้จะหนาหน่อยแล้วก็ เหมือนกับนั่งฐานสูงหน่อยจะไม่เหมือนผงสุพรรณทั่วๆไป พอดูอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ดูที่หน้าตาดูที่เนื้อหานะครับแล้วก็ดูที่แกบแก้วนะครับขาวๆเนี่ยเขาเรียกแกบแก้วกันนะครับส่วนใหญ่จะเรียกแกบแก้วกันนะครับผมก็จะต้องมีผสมลงไปนะครับ ทำให้เนื้อโอ้โห จริงๆเขาว่าใช้จัดๆนี่เนื้อคล้ายๆผงสุพรรณเลย เพราะว่าพระชุดนี้มีเศษผงเก่าของพระผงสุพรรณสร้างเป็นครั้งแรกยุคแรกใน นามของวัดพระศรีมหาธาตุหรือวัดพระธาตุของทางหลวงพ่อยุทธหรือหลวงพ่อหยุดนะครับแห่งวัดพระธาตุนี้ แล้วพระชุดนี้เนี่ย ว่ากันว่าคนสุพรรณหวงมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเอามาออกอากาศกันหรือว่าเอามาปล่อยกันเพราะว่าเขาเก็บกัน ที่บอกว่าตอนที่ผมไปซื้อก็บอกต่อไปจะแพงนะครับมันก็อาจจะจริงนะตอนนั้นซื้อมาไม่กี่พันบาทนะครับก็ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทหรือไงเนี่ยนะครับ ตอนนั้นและพระสวยมากเขายังเสียดายอยู่นะแต่ว่าเขามีอยู่ สองสาม องค์หรือไงเนี่ยเขาก็เลยแบ่งมาให้ผมแล้วผมก็คัดเลยคัดเอาองค์ที่สวยที่สุดนะครับแล้วก็เอาอ่าเก็บไว้เก็บไว้จนป่านเนี้ยแล้วก็เราก็รอไงรอว่าเฮ้ยหลวงพ่อยุทธเมื่อไหร่จะแรงหลวงพ่อหยุดเมื่อไหร่จะแรงนะครับมาเปิดเจออีกทีนึงครับนะครับบางท่านก็ขายอยู่ประมาณเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วหรือไงนะแล้วไปเจอข้อมูลนะเขาขายอยู่ แปดพัน บ้าง เก้าพัน บ้าง เก้าพันห้าร้อย บ้างอะไรบ้างนะครับยังไม่เจอว่าขึ้นเป็นหมื่นหรือยังผมก็ยังไม่รู้นะครับ แนะนำว่าคลิปเนี้ยน่าจะเป็นสายสุพรรณใครเป็นสายสุพรรณไม่ควรพลาดนะครับผมอืมนะเอาตามนี้แต่ใครที่ไม่ใช่ไม่ใช่สายสุพรรณถ้าชอบก็ลุยเลยครับนะครับเพราะพระแท้ดูง่ายนะครับผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเป็นให้เข้าใจนะพูดแค่นี้ก็พอ ผมเปิดราคาให้เลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมเพราะว่าโอ้ พูดมานานพูดมาเยอะแล้วนะครับองค์นี้สวยมากๆสวยสุดๆเลย ไม่สวยกว่าของผมเนี่ยเขาเปิดกันแปดเก้าพันนะ องค์นี้ผมเอาแค่ ห้าพัน บาท อืมเอาแค่ ห้าพัน บาท แต่อาจจะ section เดียวนะ section ต่อไปก็อาจจะขึ้นครั้งละพันสองพันนะเพราะว่าผมไปเปิดเจอไงว่าเฮ้ยเซียนเขาขายกันแปดเก้าพันนะ นะครับ ล่าสุดได้ไปเจอ เก้าพันห้าร้อย เลยซ้ำ <laughs> ล่าสุดนะที่ไปเจอ เก้าพันห้าร้อย แต่ว่าเมื่อสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วนะ สองสาม ปีหลังนี่ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็สวยไม่ไม่ไม่สู้ผมด้วยนะสวยเท่าองค์นี้ไม่ได้ด้วยองค์นี้สวยมากนะครับอ้าวใครรู้ดูเป็นดูชอบดูแบบเออเฮ้ยเป็นของหลวงพ่อยุทธหลวงพ่อหยุดจริงแล้วก็ดูแล้วเฮ้ยโอ้โหสวยมากน่าใช้ก็รีบๆเลยครับอย่าเสียเวลาเดี๋ยวหายคนสายสุพรรณเล่นพระเยอะครับ ห้าพัน บาทนะครับไม่ลดงดต่อสำหรับลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็เช่นเดิมนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผมนะใครเอาได้ก็เอานะไม่เป็นไรนะถือว่าเรามาโชว์กันมาดูกันนะครับบางคนยังไม่รู้จักเลยนะครับผมนี่คือพระผงสุพรรณหลวงพ่อยุทธหรือหลวงพ่อหยุดแห่งวัดพระธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี มีผสมผงเก่าผงสุพรรณ และเนื้อดินเก่ากรุเก่าของผงสุพรรณอยู่ในองค์นี้ทั้งหมด สังเกตไปแล้วนะผมให้ดูเนื้อดินเสร็จแล้วมาดูที่แกบแก้วนะโอเคนะครับผมใครต้องการนะครับรีบแคปหน้าจอครับแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด นะครับเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะครับผมห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้เป็นให้เข้าใจเนาะโอเคนะครับผมพระสวยมากเดี๋ยวมาดูกันมาส่องกันนะครับว่ากันว่าชุดเนี้ย แขวนแทนพระชุดเบญจาได้เลยเพราะว่า นำเศษผงเก่าของสุพรรณทั้งหมดสุพรรณบุรีและพระผงสุพรรณที่แตกหักเอามารวมป่นอยู่ในชุดนี้เขาจึงบอกว่าแขวนแทนพระผงสุพรรณได้เลยนะครับและเป็นพระเก่าเมื่อตั้งแต่ปีเจ็ดกว่าถึงแปดกว่าเอาแค่นี้ นะครับผมมา มาให้มาให้ดูขยายให้ดูก่อนว่าสวยไหม สวยครับองค์นี้สวยมากเดิมๆเลยหน้าตาดูเลยครับโอ้โห สวยจริงๆนะครับตอนนั้นก็ให้เขามีอยู่สามองค์มั้งเนี่ยผมก็คัดมา ต้องจำไม่ผิดก็ สองพันสอง สองพันสาม ตอนนั้นนะซื้อมานะ สองพันสอง สองพันสาม อ่ะข้างล่างดูนะครับนี่เห็นไหมครับข้างล่างมีการแซะรอยแซะนะครับรอยมือภูมินิดๆแล้วก็รอยมือนะครับผมแล้วก็มีแกบแก้วนะครับขอบแซะนะครับขอบก็แซะนะครับบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหน่อยตามหลักของพระนะครับของพระพิมพ์มือนะครับกดมือนะครับผมโอเคมีลงกรุด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปอ่านเข้าไปอ่านลึกๆไง นะว่าเขาลงกุอย่างไงอะไรยังไง นะครับ อ่านแค่รายงานก็พอเนาะเพราะว่าเราเราฟังมาจากจากคนเก่าคนแก่ที่เราไปซื้อมาตั้งนานแล้ว เนี่ยครับนี่แกบแก้ว คือถ้าคนเล่นพระเป็นปุ๊บนะครับเห็นเนื้อพระก็บอกว่าเฮ้ยจบแล้วแค่นี้ก็แท้แล้ว ดูตาเปล่าเลย นะครับสบายตาขึ้นคอสบายใจ แขวนแทนพระผงสุพรรณได้เลย นะ ผมไม่อยากพูดถึงพุทธพาณิชย์นะถ้าพูดถึงพุทธพาณิชย์ก็แล้ว ถ้าเดี๋ยวเกิดผมตกควายไง <laughs> ผมตกควาย นะเพราะผม เนี่ยเพิ่งพูดได้ฟังว่าเนี่ย ล่าสุดก็เห็นเขาขายแปดเก้าพันแล้วอะนะครับ โอเคนะครับผมนี่แกบแก้วแล้วดูเนื้อดินและอกนูนมากอกสวยมาก อกนูนใหญ่มากแล้วดูหน้าตาครับเหมือนฤาษีนะ คล้ายๆพิมพ์หน้าฤาษีเลยนะ สวยมากสวยจริงๆครับนะครับ เนี่ยครับดูที่ชั้นนะเหมือนกับนั่งฐานสูง นะ อ่ะใครเอาเอานะเดี๋ยวเกิดว่าเขาเล่นกันเป็นหมื่นขึ้นไปแล้วผมต้องขออนุญาตเปลี่ยนราคาหรือไม่ก็เก็บก่อนเลย นะ ใครรู้ดูเป็นดูชอบรีบมาเอาครับนะครับผม นะครับ ใครรู้จักไหมหลวงพ่อหยุดหรือหลวงพ่อยุทธนะครับวัดพระธาตุ เอาได้เอานะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานเอาแค่นี้ก็พอเนอะ โอเคนะครับผมโอ้โหเนี่ยแขวนแทนพระชุดเบญจได้เลยนะครับแขวนแทนพระผงสุพรรณที่ราคาเป็นล้านๆได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ